ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ สองพงศาวดารบทที่แปด นะครับ ผมให้หัวข้อว่าสติปัญญาความมั่งคั่งและชีวิต พระธรรมบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ บทที่เก้า อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะวันนี้ สองพงศาวดารบทที่เก้านะครับนะเราจะอ่านด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองเนี่ยเป็นบันทึกเรื่องราวที่พระราชินีแห่งเชบาเนี่ยเสด็จเยี่ยมกษัตริย์ซาโลมอนนะครับ เมื่อพระราชินีแห่งเชบาทรงได้ยินกิตติศัพท์ของซาโลมอน พระนางก็เสด็จมายังเยรูซาเล็มเพื่อทดสอบพระองค์ด้วยปัญหายุ่งยากต่างๆ พร้อมด้วยข้าราชบริพารมากมายกับฝูงอูฐบรรทุกเครื่องเทศทองคำเป็นอันมาก และอัญมณีล้ำค่า และเมื่อพระนางเสด็จมาถึงโซโลมอนแล้ว พระนางทูลเรื่องทุกอย่างในใจต่อพระองค์ พี่น้องครับ มีการทดสอบเมื่อ เอ่อเรื่องราวชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งถึงถูกเปิดเผยออกมา ผู้คนจะไม่ค่อยจะเชื่อว่า เอ๊ะ จริงๆ เป็นอย่างนั้นใช่ไหมนะ พี่น้องครับ เราจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซเชียล ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย โอ้โห มีคน เอ่อ เขาเรียกว่าสร้างตัวตนเนี่ย อยู่เยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปเชื่อใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็ตามเขา เราจะต้องทดสอบ เราก็ต้องเช็คดูนะ ใครที่ติดตามช่องของเราในเวลานี้นะ ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่รู้จักผม นะ เช็คแล้วก็ดูว่าผมเป็นใคร ทำไมถึงเอามาเอาเรื่องราวของพระเยซูคริสต์มาพูดมาประกาศ เป็นใครมาจากไหนถึงกล้าพูดแบบนี้อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ทดสอบก่อนนะ พระราชินีแห่งเชบาก็มาเพื่อที่จะทดสอบว่ากษัตริย์โซโลมอนเนี่ยเป็นอย่างที่คนเขาเล่าลือกันไหมนะ พร้อมกับนำปัญหายุ่งยากต่างๆเนี่ยมาเพื่อที่จะทดสอบ เอ๊ะ สติปัญญาของโซโลมอนเนี่ยเป็นสติปัญญาที่ล้ำเลิศ นะ ไม่มีสติปัญญาที่เป็นแบบนี้ ในผู้คนอื่นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เขาก็มาแต่เอาปัญหาต่างๆเนี่ยมา มาทดสอบนะ เมื่อมาทดสอบแล้วนะ ข้อที่สองนะครับ และซาโลมอนตรัสตอบปัญหาทุกข้อของพระนาง ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนเร้นจากซาโลมอนที่พระองค์จะทรงตอบพระนางไม่ได้ โอ้เอาปัญหามาเยอะเลย ทุกอย่างตอบได้หมด พี่น้องครับ เมื่อเรา มีพระเจ้า มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา ไม่ว่าเราเจอกับปัญหาอะไร เราเจอกับโจทย์ยากๆแบบไหน เราตอบได้ ไม่ใช่ตัวของเรา แต่สติปัญญาจากเบื้องบน เอเมนไหมครับ นะ ใน พันธสัญญาใหม่บอกกับเราว่า คลังแห่งสติปัญญาทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ในพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา และคลังสติปัญญาทั้งหมดไม่อยู่ในชีวิตของเราเลย เราจะเข้าใจเรียนรู้แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะสิ่งที่ หูไม่ได้ยินตามองไม่เห็น นะเป็นสิ่งที่ ล้ำลึกมากๆเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับคนที่รักพระองค์จริงๆนะครับ ข้อที่สามนะฮะและเมื่อพระราชินีแห่งเชบาทรงเห็นพระสติปัญญาของโซโลมอนและพระราชวังที่พระองค์ทรงสร้างทั้งอาหารที่โต๊ะเสวยกับที่นั่งของบรรดาข้าราชการการปรนนิบัติของพวกมหาดเล็กเครื่องแต่งกายของพวกเขาทั้งพนักงานเชิญถ้วยเสวยของพระองค์ตลอดจนเครื่องแต่งกายของพวกเขารวมทั้งเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของพระองค์ที่ทรงถวายบูชาณพระนิเวศของพระยาเวห์ พระทัยของพระนางก็ตื่นตะลึงอย่างยิ่ง พี่น้องครับ ตื่นตะลึงถึงความโออาตรการถึงสติปัญญาอันล้ำเลิศถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏต่อหน้า พี่น้องครับขอพระเจ้าทรงนำเรานะใครก็ตามที่เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อแล้วก็อุทิศถวายให้กับพระองค์ชีวิตของเขาจะเป็นที่ตะลึงท่ามกลางผู้คนรอบข้าง โอ้คนนี้ทำไมเป็นแบบนี้เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้เลย ทำไมชีวิตเปลี่ยนถึงขนาดนี้เชียวเหรอชีวิตชีวิตไม่เหมือนเดิมเลยเหรอโอ้โหสติปัญญาของคุณเนี่ยมาจากไหนพี่น้องครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนเนี่ยตกตะลึงในชีวิตของพวกเราเอเมนไหมครับ เรามาอ่านกันต่อนะครับ แต่หม่อมฉัน นะ ไม่เชื่อถ้อยคำเหล่านั้น จนกระทั่งหม่อมฉันได้มาเฝ้าและเห็นกับตาเอง ดูสิที่เขาบอกกับหม่อมฉันก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของพระสติปัญญายิ่งใหญ่ของฝ่าพระบาท ฝ่าพระบาทเลิศล้ำยิ่งกว่าข่าวคราวที่หม่อมฉันได้ยินเสียอีก พี่น้องครับไม่ว่าชีวิตของเรา จะเผชิญกับอะไรเจอกับปัญหายุ่งยากแค่ไหนไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวนะใกล้ก้าวเดินต่อไปพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์อยู่กับเราแล้วก็จะขับเคลื่อนเราและสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เรามีสติปัญญาในการใช้ชีวิตถูกยกระดับชีวิตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ใครก็ตามที่เป็นเพื่อนของเราที่ เคยรู้จักเรา เคย เห็นชีวิตของเรา วันหนึ่งเมื่อมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะชีวิตที่เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะพี่น้องเขาจะตกตะลึง เขาจะ ไม่มั่นใจ นะผู้คนรอบข้างคนอื่นที่อาจจะพูดถึงชีวิตของคนที่มาเชื่อในพระเยซูว่าเอ๊ะชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงเอ๊ะเมื่อก่อนเนี่ยติดเหล้าติดยาติดการพนันเป็นคนที่สำมะเลเทเมาเป็นคนที่ใช้กันไม่ได้แต่วันนี้เห็นเขาบอกว่าคนนี้ไม่ไม่เลิกเหล้าได้เลิกบุหรี่ได้ แล้วเป็นคนที่มีชีวิตที่โอ้โห เอาจริงเอาจังขยันขันแข็งไม่เหมือนเดิมแล้วเอ๊ะเป็นจริงหรือเปล่า ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่แต่เมื่อเขามา พบกับเราจริงๆ เขาจะตะลึงและเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้โหสิ่งที่เขาพูดนั้นน่ะไม่ถึงครึ่งที่ได้เห็นได้สัมผัสจริงๆพี่น้องครับเมื่อเราอยู่ท่ามกลางผู้คนคนรอบข้างที่สัมผัสชีวิตของเราขอให้เขาได้สัมผัสได้รู้ว่าชีวิตของเรา นะมากกว่าที่เขาเห็น มากกว่าที่เขาได้ยินได้ฟัง มากกว่าข่าวข่าวที่ได้ ฟังจากปากของคนอื่น เมื่อเขามาสัมผัสชีวิตของเราจริงๆ ขอให้คนรอบข้างจะสัมผัสความรักของพระเยซูในชีวิตของเรา ซึ่งเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเอเมนนะครับแต่ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ทำให้คนรอบข้างว่าโอ้โหไม่คิดเลยว่าจริงๆแล้วคนโอ้ยหน้าตาก็ไม่ใช่หล่อเหลาเลยหน้าตาก็เป็นธรรมดาธรรมดานะดูข้างนอกก็แบบอย่างนั้นอย่างนั้นนะแต่พอสัมผัสถึงข้างในคำพูดถ้อยคำใช้ชีวิตใช้เวลาทำงานร่วมกันโอ้โหคนนี้เป็นคนอะไรที่สุดยอดมากๆอย่างเงี้ยพี่น้องขอให้ชีวิตของเราเป็นแบบนั้นเอเมนนะครับนะ ข้อที่เจ็ดนะบรรดาคนของฝ่าพระบาทก็เป็นสุขบรรดาข้าราชการเหล่านี้ของฝ่าพระบาทก็เป็นสุขคือผู้ที่คอยปรนนิบัติเฉพาะพระพักตร์ฝ่าพระบาทเป็นประจำและฟังพระสติปัญญาของฝ่าพระบาท สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท ผู้พอพระทัยในฝ่าพระบาทและทรงแต่งตั้งฝ่าพระบาทไว้บนบัลลังก์ เป็นพระราชาเพื่อพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาทเพราะพระเจ้าของฝ่าพระบาททรงรักอิสราเอล และจะสถาปนาอิสราเอลไว้เป็นนิจพระองค์จึงทรงแต่งตั้งให้ฝ่าพระบาทเป็นพระราชาเหนือเขาทั้งหลาย เพื่อฝ่าพระบาทจะทรงอำนวยความยุติธรรมและความชอบธรรม พี่น้องครับขอให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ทำให้คนรอบข้างคนที่ อยู่ในสายสัมพันธ์ของเราเนี่ยได้นมัสการสรรเสริญพระเจ้าที่เราเชื่อเอเมนไหมครับนะขอให้คนรอบข้างได้สัมผัสว่าโอ้โหชีวิตของคนที่เชื่อพระเยซูคนที่ติดตาม พระเยซูคริสต์เนี่ย โอ้โหเป็นอะไรที่ มันไม่ธรรมดาเป็นชีวิตที่ วิเศษมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะจนเขาอดไม่ได้ที่จะ นมัสการสรรเสริญพระเจ้าที่เราเชื่อพระเจ้าทรงสามารถเปลี่ยนคนนี้ได้เลยสามารถสร้างคนนี้ได้เลยสามารถทำให้คนนี้เป็นคนที่มีสติปัญญาล้ำเลิศแบบนี้ได้เลยเอ้ยความรู้ความเข้าใจของคนเหล่านี้ทำไม ไม่เหมือนกับคนทั่วๆไปที่เคยรู้เคยสัมผัสมาก่อน แล้วเขาก็นมัสการสรรเสริญชีวิตของเราขอให้เป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเอเมนครับเป็นพยานถึงความรักของพระเจ้าเอเมนไหมครับนะขอพระเจ้านำเรานะที่เราจะอ่านกันต่อนะ ข้อที่เก้าเนี่ยครับแล้วพระนางก็ถวายทองคำ สี่พัน กิโลกรัมแด่พระราชาโอ้โห สี่พัน กิโลกรัมนะครับ สี่พัน กิโลสี่ตันทองคำสี่ตันมูลค่ามหาศาล มหาศาลผมว่าไม่รู้นะราคาทองคำตอนนี้บาทเท่าไหร่บาทบาทหนึ่งก็สิบห้ากรัมกว่าๆนะ สิบห้ากรัมกว่าๆแต่ว่า อันนี้ นะกิโลหนึ่งแล้วพี่น้องลองไปคำนวณดูนะเยอะมากจริงๆนะทั้งเครื่องเทศอีกเป็นจำนวนมากและอัญมณีล้ำค่าไม่เคยมีเครื่องเทศเหมือนอย่างที่พระราชินีแห่งเชบาถวายแด่พระราชาซาโลมอน ยิ่งกว่านั้นอีกข้าราชการของฮีรามและ ข้าราชการของซาโลมอนผู้ซึ่งนำทองคำมาจากโอฟีได้นำไม้ประดู่และอัญมณีล้ำค่ามาด้วย แล้วพระราชาของขออภัยและพระราชาทรงใช้ไม้ประดู่ทำขั้นบันไดพระนิเวศของพระยาเวห์และพระราชวังของพระราชาทั้งทำพิณเขาคู่และพิณใหญ่สำหรับพวกนักร้องซึ่งไม่เคยเห็น มีอย่างนั้นมาก่อนในแผ่นดินยูดาห์ พระราชาโซโลมอนประทานแก่พระราชินีแห่งเชบาทุกอย่าง ที่พระนางทรงประสงค์ตามที่ทูลขอมากยิ่งกว่าสิ่งที่พระนางนำมาถวายพระราชาดังนั้นพระนางก็เสด็จกลับไปยังแผ่นดินของพระนางพร้อมกับพวกข้าราชการ สิ่งที่พระนางเชบาต้องการพระโซโลมอนก็ มอบถวายมากมูลค่ามากยิ่งกว่าที่พระราชินีแห่งเชบาเนี่ยมาถวายกับโซโลมอนซะอีกนะครับ พี่น้องขอพระเจ้าทรงนำเราเนาะชีวิตที่เต็มไปด้วยสติปัญญาในเวลานี้เนี่ยนะครับ เราทุกคนที่ มีพระเยซูคริสต์ครอบครองแล้วก็นำพาพระองค์ทรงมีสติปัญญาคลังแห่งความรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลก ทุกอย่างเลยนะอยู่ในพระเยซูแล้วพระเยซูอยู่ในชีวิตของเราฉะนั้นนี่คือสติปัญญาไม่ใช่เป็นสติปัญญาแบบโลกไม่ใช่เป็นสติปัญญาแบบมนุษย์แต่เป็นสติปัญญาจากเบื้องบนเอเมน มาถึงข้อที่สิบสามถึงยี่สิบแปดนะ ความมั่งคั่งของโซโลมอน น้ำหนักทองคำที่นำมาส่งโซโลมอนในปีหนึ่งนั้นหนัก สองหมื่นสามพัน กิโลกรัม ยี่สิบสาม ตันพี่น้องครับเยอะมากๆนอกเหนือจากทองที่ทองซึ่งนักธุรกิจและพ่อค้านำมาและกษัตริย์ทั้งหมดแห่งอาระเบียและบรรดาเจ้าเมืองแห่งแผ่นดินก็ได้นำทองคำและเงินมาอย่างซาโลมอน พระราชาซาโลมอนทรงให้เอาทองคำมาทุบเป็นโล่ใหญ่สองร้อยอัน โล่อันหนึ่งใช้ทองคำหนักประมาณเจ็ดกิโลกรัม และพระองค์ทรงให้ เอาทองคำมาทุบเป็นโล่สามร้อยอันโล่อันหนึ่งใช้ทองคำหนักประมาณ สามจุดห้า กิโลกรัมและพระราชาทรงเก็บไว้เก็บโล่ไว้ในพระตำหนัก พระนาเลบานอนนะมีโล่ใหญ่กับโล่เล็กทำด้วยทองคำพี่น้องครับเจ็ดกิโลสามกิโลครึ่ง พระราชาทรงทำพระที่นั่งงาช้างขนาดใหญ่และทรงบุด้วยทองคำบริสุทธิ์พระที่นั่งนั้น มีบันไดหกขั้น กับที่รองพระบาททำด้วยทองคำซึ่งติดอยู่กับพระที่นั่งและสอง สองข้างของพระที่นั่งมีที่วางพระหัตถ์มีรูปสิงโตสองตัวยืนอยู่ข้างๆที่วางพระหัตถ์ และมีสิงโตอีกสิบสองตัวยืนอยู่บนข้างบันไดหกขั้นขั้นละสองตัวไม่มีราชอาณาจักรใดๆ เคยทำสิ่งที่เหมือนอย่างนี้เลย ถ้วยทั้งสิ้นของพระราชาซาโลมอนทำด้วยทองคำและภาชนะทั้งสิ้นของพระตำหนักพระนาเลบานอนทำด้วยทองคำบริสุทธิ์เงินนั้นถือว่าเป็นของไม่มีค่าอะไรในสมัยของซาโลมอน เพราะเรือของพระราชาแล่นไปยังทาซิสพร้อมกับข้าราชการของฮิรามกองเรือเมืองทาซิสนำทองคำเงินงาช้างลิงและนกยูงมาสามปีต่อครั้ง ดังนั้นพระราชาโซโลมอนจึงทรงยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์อื่นๆในโลกในเรื่องสมบัติและสติปัญญาและพระราชาทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลกก็แสวงหาที่จะเข้าเฝ้าโซโลมอนเพื่อจะฟังพระสติปัญญาซึ่งพระเจ้าประทานไว้ในใจของพระองค์ทุกคนนำเครื่องบรรณาการของเขามาคือภาชนะเงินและภาชนะทองเสื้อผ้าอาวุธเครื่องเทศม้าและล่อตามจำนวนกำหนดทุกๆปี และซาโลมอนทรงมีคอกสำหรับม้าและรถรบ สี่พัน ช่อง และมีทหารม้า หนึ่งหมื่นสองพัน คนซึ่งพระองค์ทรงให้ประจำในเมืองรถรบ และอยู่กับพระราชาที่กรุงเยรูซาเล็ม และพระองค์ทรงครอบครองเหนือพระราชาทั้งหมดตั้งแต่แม่น้ำยูเฟรติสถึงแผ่นดินของคนฟิลิสเตียและถึงพรมแดนของอียิปต์และพระราชาทรงทำให้เงินในกรุงเยรูซาเล็มเป็นเหมือนก้อนหิน และทำให้ไม้สนซีดาอีกมากมายเหมือนต้นมะเดื่อที่เนินเซเฟลา และเขานำม้าเข้ามาถวายโซโลมอนจากอียิปต์และจากดินแดนทุกอย่างพี่น้องครับถือว่าเป็นคนที่มั่งคั่งที่สุด เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดนะ เงินเนี่ยกลายเป็นเหมือนก้อนหินเลยไม่มีค่าใดๆทองคำเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เอามาใช้ทำภาชนะ เอามาใช้ ตกแต่ง วางตกแต่ง สิ่งต่างๆที่ต้องการที่จะใช้ นี่คือความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งพี่น้องครับพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างคนที่ เชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์ติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อผมเชื่อเหลือเกินว่าพระองค์จะประทานความมั่งคั่งให้กับคนเหล่านั้นด้วย และความมั่งคั่งนั้นไม่ใช่เป็นความมั่งคั่งเพื่อตัวเองหรือโอ้อวดเพื่อที่จะยกตัวเองแต่เป็นความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งเพื่อที่จะเป็นพระพรต่อพันธกิจของพระองค์ ต่อ งานของพระเจ้า การประกาศข่าวประเสริฐ การนำผู้คนมาถึงความรอด เอเมนไหมครับเรามาอ่านกันต่อนะครับ การสิ้นพระชนม์ของโซโลมอนข้อที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ส่วนพระราชกิจอื่นๆของโซโลมอนตั้งแต่ต้นจนจบได้บันทึกไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ของนาธานผู้เผยพระวจนะและ ในคำเผยพระวจนะของอาหิยาชาวชิโลรวมทั้ง ในนิมิตของ อิดโดผู้ทำนายเกี่ยวกับเยโรโบอัมบุตรเนบัตไม่ใช่หรือ ซาโลมอนครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มเหนืออิสราเอลทั้งสิ้นสี่สิบปี และซาโลมอนทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรร บรรพบุรุษของพระองค์และเขาฝังพระศพไว้ในนครของดาวิดพระราชบิดาของพระองค์และเรโหโบอัมพระราชโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทนในที่สุดก็ ถึงวาระ จากโลกนี้ไปเรื่องครับเมื่อถึงวาระที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปเราต้องการให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยพูดถึงชีวิตของเราในเรื่องอะไรบ้าง ในเรื่องสติปัญญาความมั่งคั่งร่ำรวยหรือแบบอย่างชีวิตนะในบั้นปลายชีวิตของกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยก็เป็น เรื่องที่ เราจะต้องไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนั่นก็คือการนำ การไปกราบไหว้รูปเคารพแล้วก็นำชนชาติเนี่ย ไป ออกนอก แผนการและพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ มาถึง ข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า สติปัญญาความมั่งคั่งและชีวิต อะไรคือเป้าหมายชีวิตของคน สติปัญญาความมั่งคั่งและชีวิตอะไรคือเป้าหมายชีวิตของคน คนจำนวนไม่น้อยที่ต้องการประสบความสำเร็จและผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่ อยู่ร่วมกันเนี่ย ต้องการความสำเร็จในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันบางคนก็ มองไปที่สติปัญญาโอ้ฉันมีสติปัญญาเป็นคือความสำเร็จของฉันบางคนก็มองไปที่วัตถุสิ่งของความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเป้าหมายชีวิตถ้าได้สิ่งเหล่านี้ก็คือ ประสบความสำเร็จนะแต่มีกี่คนที่คิดถึงชีวิตที่ balance สมดุล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสติปัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยหรือวัตถุสิ่งของปัจจัยในการใช้ชีวิตที่พอดีลงตัว และก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่มีเนี่ยนะจะ เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าไม่ใช่เพื่อตัวของเขาเอง มีกี่คนที่ คิดถึงชีวิตที่ เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ขอพระเจ้านำเรานะผมเชื่อว่าพี่น้องมีเป้าหมายของชีวิตที่แตกต่างหลากหลายแต่ขอให้เป็นเป้าหมายที่อยู่ในการจัดเตรียมอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าเอเมนนะครับนะมาถึงคำถามอีกข้อหนึ่งนะ จะมีชีวิตที่สมดุลไม่เย่อหยิ่งเพราะสติปัญญาและทิ้งทางพระเจ้าเพราะพังมั่งคั่งได้อย่างไรพี่น้องเราไม่ต้องการให้ สติปัญญาทำให้เรากลายเป็นคนเย่อหยิ่งแล้วก็ไม่เชื่อฟัง พระเจ้า เราไม่ต้องการให้วัตถุสิ่งของหรือความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองเนี่ยเป็น สิ่งที่ทำให้เรา หันหลังให้กับทางของพระเจ้าเอเมนนะครับแล้วเราจะนะมีสติปัญญามั่งคั่งร่ำรวยแบบรักพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้า ได้อย่างไร ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ อ่านพระคำของพระองค์เชื่อฟังพระคำของพระองค์ทุกๆวัน ทำตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ นี่แหละคือทางรอดนี่แหละคือทางที่เราจะดำเนินชีวิตที่ มีสติปัญญาแล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยที่ ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและประกาศเรื่องราวของพระองค์เอเมน คำถามต่อมานะจะหนุนใจคนรอบข้างให้ดำเนินชีวิตอย่างสง่างามตลอดชีวิตได้อย่างไร เราไม่ต้องการจบชีวิตลงแบบ แบบเศร้าแบบ น่าเสียดาย เราจะดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อเชื่อฟังตลอด ไม่ว่า เราจะมีความรู้ความเข้าใจแค่ไหนเราจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยแค่ไหน แต่เราจะยังยืนหยัดอยู่ในทางของพระเจ้าเราต้องการชีวิตแบบนี้แล้วก็ต้องการเห็นผู้คนรอบข้างมีชีวิตแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เราจะหนุนใจคนรอบข้างให้มีชีวิตแบบนี้ได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือตัวของเราเองที่เราจะยืนหยัดแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อในทางของพระเจ้าไม่ว่าจะเผชิญกับความยากลำบากหรือความมั่งคั่งร่ำรวยความสะดวกสบายหรือความยุ่งยากในชีวิตเราจะไม่ทิ้งทางของพระเจ้าจะยืนหยัดเดินอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างสง่างามเอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือสิ่งที่เรา ได้รับบทเรียนและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงให้เราได้เห็นถึงชีวิตของโซโลมอนที่ เต็มไปด้วยสติปัญญาแล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอพระเจ้าทรงโปรดชี้นำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะยืนหยัดแล้วก็อยู่ในทางของพระองค์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นแหล่งสติปัญญาที่พระองค์จะนำเราทำงาน มีอย่างมีสติปัญญาและที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราให้รักและก็สัตย์ซื่อเชื่อฟังพระองค์ตลอดชีวิตเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคน นะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป